มาแรงมาดี ผลงานประทับใจ ใครๆก็ยกนิ้วให้ นัมเบอร์วันจำปาทองภาพยนตร์ ใหญ่ด้วยจอยักษ์ ยี่สิบสี่ เมตร ใหญ่ด้วยระบบเสียง สามหมื่นแปดพัน วัตต์ ให้ความดังกระหึ่ม ตู้แขวนข้างจอข้างละหนึ่งโหล เสียงกลาง Challenger ที Audio ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย มีงานการกุศลจัดงานทุกครั้ง ต้องการหนังไปสมโภชผลงานดียิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีท่านเจ้าภาพ นัมเบอร์วันจำปาทองภาพยนตร์ขุมคลังหนังใหม่ สนับสนุนโดยเสี่ยอา และสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลสำนักงานในบขสบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์ติดต่อที่ทิศเหนือสถานีรถไฟสุรินทร์ติดกับร้านคูยงหวด โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ นัมเบอร์วันจำปาทองภาพยนตร์คลื่นลูกใหม่ย่อมมาแรงกว่าคลื่นลูกเก่า